แผ่นดินไทยได้ชื่นชมพระบารมีของสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร ในหลายๆ พระอริยบท และในหลายๆ ฉลองพระองค์มาตั้งแต่ทรงพระเยาว์ แต่ภาพที่ปวงชนชาวไทย เห็นจากพระองค์ท่านจนเจนตา คือภาพพระองค์ท่านทรงฉลองพระองค์เครื่องแบบทหารอากาศทั้งชุด และฉลองพระองค์นักบิน มิใช่เพียงฉลองพระองค์เท่านั้นที่แสดงให้เห็นว่า พระองค์ทรงมีพระปรีชาสามารถทางด้านการบิน แต่พระองค์ทรงมีพระปรีชาสามารถและพระอัจฉริยภาพทางด้านการบินอย่างเอกอนันต์ จนได้รับการถวายสมัญญานามให้เป็น เจ้าฟ้านักบินพระองค์แรกแห่งราชวงศ์จักรี พระราชสมัญญานามเจ้าฟ้านักบิน เกิดจากความสนพระทัยด้านการบินอย่างจริงจัง มาตั้งแต่พระชนมายุ 11 พรรษา เมื่อครั้งเสด็จทอดพระเนตรพิพิธภัณฑ์ของกองทัพอากาศ จากนั้นจึงทรงศึกษา ฝึกฝนศาสตร์ด้านการบินด้วยพระวิริยะ จนมีพระปรีชาสามารถด้านการบินในทุกรูปแบบ
ในส่วนทางด้านการบินพระองค์ทรงเป็นเจ้าฟ้านักบินขับไล่ไอพ่นพระองค์แรกในพระบรมราชจักรีวงศ์ พระองค์ทรงทำการบินกับเครื่องบินของกองทัพอากาศหลายแบบ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเครื่องบินขับไล่แบบ F5 และมีชั่วโมงบินกับเครื่องบินดังกล่าวมากที่สุดในกองทัพอากาศ และด้วยพระมหากรุณาธิคุณต่อกองทัพอากาศ พระองค์ทรงพระราชทานการสอนและถ่ายทอดประสบการณ์ต่างๆ อันทรงคุณค่ายิ่งให้กับนักบินกองทัพอากาศ พวกเราชาวกองทัพอากาศรู้สึกสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้ และได้ขอพระราชทานพระราชวโรกาส ถวายพระเกียรติเป็นเจ้าฟ้านักบินแห่งพระบรมราชจักรีวงศ์
สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงเสด็จทำการบินกับเครื่องบินแบบ Boeing 737-400 ของบริษัทการบินไทยในโอกาสแรกหรือในช่วงปีแรกนั้นก็เป็นช่วงที่ทรงทำการฝึกบินเปลี่ยนแบบ หลังจากนั้นก็ทรงทำการฝึกบินอย่างต่อเนื่อง จนกระทั่งได้รับ ตำแหน่ง นักบินที่1นะครับหรือเป็นกัปตันของบริษัทการบินไทย ภายในระยะเวลาเพียง 2 ปีเท่านั้นเอง
ค่ะเมื่อได้ทราบว่าจะได้ร่วมในเที่ยวบินมหากุศลในครั้งนี้เนี่ยนะคะก็มีความรู้สึกว่าตื่นเต้นมากเลยนะคะขณะเดียวกันก็คิดว่าเนี่ยเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตที่เป็นมงคลของชีวิตมากนะคะสำหรับบรรยากาศในวันนั้น พระองค์ท่านเนี่ยทรงมีพระปรีชาสามารถมากนะคะโดยที่ว่าเมื่อเวลาที่เครื่องลงจอดที่สนามบินเชียงใหม่เมื่อล้อแตะพื้นเนี่ยนะคะก็นิ่มนวลมากเลย พวกเราทุกคนในเครื่องก็ปรบมือนะคะที่แสดงความชื่นชมในพระปรีชาสามารถในการบินในครั้งนี้นะคะ
สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงทำการบินกับเครื่องบินแบบ 737-400 ของบริษัทการบินไทย ทรงพระปรีชาสามารถบริษัทการบินไทยได้ถวายเทิดพระเกียรติโดยการถวายประกาศนียบัตรครูการบินและประกาศนียบัตรการตรวจสอบภาคอากาศเมื่อวันที่ 24 พฤษภาคม 2552
พระมาจากฟ้า มหาเสวตสวรรค์ มาคุ้มครองชีพเชิดชัน คุ้มเกล้าของเราชาวดิน เป็นองค์เดียวครอบครองฟ้าไทยทั่วทิน เจ้าแห่งทหารนักบิน องค์เดียวหนึ่งในโลกา นักบินเจ้าฟ้า เจ้าเวหาเวหา เหล่าทหารอากาศเทิดทูนน้ำใจบูชา ทรงนำชัย ทัพไทยหาญกล้า คุ้มครองน่านฟ้า ไม่เคยกลัวตาย ดุจองค์นเรศวรหากดาบทลายพ่ายศึก พร้อมนำฝูงบินผนึกหนุ่มกล้าสีเทาเข้าจู่โจมทำลาย ทรงนำเอฟห้า ประดุจนภาเชิดชาย คุณองค์นารายณ์เกรียงไกรก้องฟ้ารา ทรงพระเจริญชนมายุเกินร้อยปี นายเรืออากาศวันนี้ มีเกียรติศักดิ์ศรีนิยม ทหารอากาศร่วมพลีชีวาทุกกองทุกกรม น้อมเกล้าถวายบังคมองค์พระบรมในจักรีจอมไทย องค์นเรศวร ภาพดาบทลายค่ายศึก พระนำฝูงบินผนึกต้นกล้าสีเทาเข้าจู่โจมทำลาย ทรงนำเอฟห้า ประดุจพุทธาเชิดชาย รูปองค์นารายณ์ปีกไกลก้องฟ้าน่าชม ทรงพระเจริญชนมายุเกินร้อยปี นายเรืออากาศวันนี้ มีเกียรติศักดิ์ศรีนิยม ทหารอากาศร่วมพลีชีวาทุกกองทุกกรม น้อมเกล้าถวายบังคมองค์พระบรมในจักรีจอมไทย ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระ
เนื่องในวโรกาสทรงเจริญพระชนมายุ 57 พรรษา ในวันที่ 28 กรกฎาคมศกนี้ ข้าพระพุทธเจ้า ในนามของข้าราชการและลูกจ้าง สำนักนายกรัฐมนตรี ขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม ถวายพระพรชัย ขอทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน และทรงเป็นมิ่งขวัญของปวงชนชาวไทยตลอดกาลนาน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม